คิดถึงหนักมาก แพทริค ณัฐวรรธ์ กลับไทยแล้ว แฟนๆ รอรับสนามบินคนแน่น กลับมาเมืองไทยในรอบ สอง ปี สำหรับแพทริค ณัฐวรรธ์ ฟิงเลอร์ หรือแพทริค INTO1 หนุ่มลูกครึ่งไทยเยอรมัน หลังจากที่เจ้าตัวนั้นไปทำงานเป็นไอดอลอยู่ที่ประเทศจีน เดบิวต์ในแข่งขันในรายการช่วง สองพันยี่สิบเอ็ด ล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคม สองพันยี่สิบสาม แพทริคได้เดินทางถึงสนามบินสุวรรณภูมิเวลาประมาณ ตีหนึ่ง การกลับมาเมืองไทยในครั้งนี้มีแฟนคลับไปรอต้อนรับอย่างอบอุ่น ซึ่งแพทริคมีคุณแม่และครอบครัวมารับที่สนามบินด้วย หลังจากที่เท้าเหยียบเมืองไทย ส่งผลให้แฮชแท็ก เวลคัม โฮม แพทริค ดีใจที่ได้เจอกันนะครับแพทริค และเจ้าปลาดาว พุ่งติดเทรนด์ทวิตเตอร์อย่างรวดเร็ว